มาค่ะวันนี้นะคะ เราอยู่ที่เซียแล้วนะคะ แล้วก็เราจะมาบุฟเฟ่กันนะคะ ไปค่ะบุฟเฟ่สามร้อยเก้าสิบเก้าที่เซียรังสิตนะคะ เดี๋ยวให้ดู วันนี้เราจะมายืนเป็นพรีเซนเตอร์หน่อยเร็ว ว้ายตายแล้ว
จองไปยังอ่ะ
มายืนก่อน ยืนตรงนี้ เออโอเค เอารอบไหนคะบ่ายสามนะคะ โอเคไปซื้อบัตรค่ะ อ่ะ อ่ะแล้วเราต้องบอกอะไรบ้างคะ คนที่ห้า
คนที่ห้า
ใช่
เมซ่าใช่ไหม
ใช่เมษาค่ะ
เมษา
เออ ลงชื่อไว้เรียบร้อยแล้ว
สองท่านนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะ
ค่ะ อันนี้ต้องรอใช่ไหม
รอค่ะเดี๋ยวอีกประมาณ ยี่สิบนาทีพี่
โอเคได้ค่ะ เบื้องหลังก่อน เบื้องหลังนะคะ ของงานบุฟเฟ่นะ อลังการไปไหมอ่ะ
ติด
อุ๊ย อยู่ไหนแล้วอะสติกเกอร์ที่หน้าอก เย็บพลอยติดยาง ไหนโชว์สติกเกอร์หน้าอกหน่อย เออ สวยค่ะ
สำหรับทุเรียนนะคะ
นี่นะคะสติกเกอร์หน้าอกค่ะ
เราจะมีทุเรียนหมอนทองทุเรียนหลงลับแลจากอุตรดิตถ์ทุเรียนภูเขาไฟมาแล้วกรุณาทานให้หมดนะคะหากลูกค้าทานไม่หมดทางร้านขอปรับขีดละห้าสิบบาท
ต้องใส่ถุงมือก่อนเด้อ เอาเร็วไปค่ะ
อันไหนอร่อยสุด
เย็บพลอยเอาวันไหน จิ้มสิยายเบียร์จิ้มดูสิ
เลือกได้เลยนะคะลองแกะเลือกเนื้อเลยค่ะ แกะดูได้จ้า
เผื่อฉันหนึ่งแพ็คหนึ่งภูก่อน
ฝั่งนู้นก็มีค่ะ ก็มีเลือกเลย
อ๋อ
ได้มาแล้วนะคะหนึ่ง
จุกเลยใช่ไหมถ้าไม่จุกไม่ต้องเดินออกจากที่นี่นะคะ
ค่ะจุกจุกเลยค่ะ
อุ้ย <laughs> เจ๊บอกว่าอะไรนะ กินให้อิ่มเหรอ
หมอนทองค่ะ เลือกเลยค่ะฝั่งนู้นก็มีค่ะ
ยาวมากสุดลูกหูลูกตานะเธอ นี่ข้าวเหนียวทุเรียนลูกชุบด้วยเหรอคะ
มีนี่ใส่เป็นชุดนี่ลูก
อ๋อใส่เป็นชุดได้แล้ว อ๋อ นี่มีข้าวเหนียวทุเรียนด้วยมีกะทิ
มีมี จ้ามีกะทิทุเรียนนี่ข้าวเหนียว
อุ๊ยรสน่ากินมากอันนี
นี่จ้าจ้าลูกชุดด้วยข้าวเหนียวมะม่วง
้
มีไอศครี้ม
โอ ยมีไอติมด้วย
มีขนมโคกมี
ไอศกรีมนี่ตักเองใช่ไหมคะ
จ้า
โอเค มันเยอะมากเธอ อ่ะมาดูโต๊ะนี้ก่อน นะคะ อุ้ยตายแล้วละลานตามากแม่ ยายพลอยได้แล้วหนึ่งแพ็คไหนดูซิของยายพลอย
ขอบคุณก่อน
เออ นี่มีเงาะมีอะไรด้วยนะ จริงๆมี มีอะไรอะลิ้นจี่ด้วย
ลิ้นจี่มีตรงโต๊ะด้วย
เออ
นั่งฝั่งไหนอ่ะ
พอก่อนไหมอ่ะ แล้วค่อยมาหยิบใหม่ <laughs> ไปไปหาที่นั่งก่อนนะคะ ดูฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้มีอะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรคะ
ขนมครกค่ะ
ขนมครกทุเรียน เออเลิศนะ ต้องฉ่ำมากแน่เลย
ชิมขนมครกได้ไหมอะคะ
หยิบได้เลยค่ะ
อ๋อหยิบหยิบเองใช่ปะ
ตักให้ฉันสองชิ้นหน่อย ตักให้ฉันสองชิ้นหน่อยค่ะ
อันนี้มาจากที่ไหนอะคะ
ขนมครกเจ๊แขกค่ะ
เจ๊แขกเหรอ
อ๋อจริงเหรอ วิโรจน์ขนมครกเจ๊แขกนะคะ
เจ๊เขาจะมาไหมอะคะ
มาพรุ่งนี้
อ๋อมาพรุ่งนี้
อ๋อพรุ่งนี้มา อ๋ออันนี้คือขนมครกเจ๊แขกนะคะ เอาเลิศนะ อุ้ยฉ่ำไหม
มาก
มากเวอร์
ถ้าไม่จุกไม่ต้องออกจากที่นี่
เออเลิศ
เขาการันตีแล้ว
โอเค เอาไปค่ะ ไปหาที่นั่งก่อน เอาตรงนี้ก็มี ตรงนี้คืออะไร สละเหรอ ทุเงาะนะคะ เอาตรงนี้ก็มีทุเรียนอีกหนึ่ง ยายเบียร์ได้ไปกี่แพ็คแล้วเธอ
สามแพ็ค
สามแพ็คแล้ว อาจจะบอกว่าตรงนี้มีซูชิด้วยนะคะ
ฉันก็สามแพ็ค
ตรงนี้มีซูชิด้วย
เดินเล่นสนุกมากเลย
เออ มีซูชิด้วย คุ้มอยู่เด้องานนี้
ของน้อง
ฝั่งนู้นเป็นส้มตำนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูส้มตำกัน นี่อยู่เซียนะ เธอเราอยู่เซียกันแล้วแบบ วันนี้จุกๆมาก
เม็ดเล็กมากค่ะ
เห็นป้ายเซียไหม เออ ตรงนี้เป็นลานโปรโมชั่นนะคะ เดี๋ยวเรามีขนมครก บอกว่าขนมครกอร่อยมาก อันนี้เป็นขนมครกเจ๊แขกนะ วันนี้นะ แต่ว่าเมื่อกี้บอกว่าเจ๊แขกไม่มานะคะ เจ๊แขกจะมาพรุ่งนี้นะ ก็คือวันเสาร์นะ ก็ไม่รู้จะบอกคนอื่นยังไงไม่รู้นะคะ วันนี้นะคะ กินทุเรียนก่อน เป็นไงบ้างยายเบียร์
อันนี้ดี
ไหนวิจารณ์มาสิ นู้นคอหาอีเจ๊อิดแล้ว
เม็ดเล็ก
เม็ดเล็ก
อร่อย
นี่
หวานมัน
เม็ดเล็กมาก อร่อยหวานมันนางบอกนะคะ
เม็ดเล็ก เนื้อใหญ่
โอ้รส
พูใหญ่
กินดูนะคะ วันนี้เน้นกรอบนอกนุ่มในใช่ไหม อืม อืม รสเนาะ นะคะ ฉากข้างหลังอาจจะแบบว่า ดูแปลกๆนะ
นี่ อันนี้รสเอานั้น
อืม อันนี้นะ รส อุ๊ย อันนี้กรอบอ่ะ อันนี้นุ่มนิดนึงนะนุ่มอันนี้นุ่มไปนิดนึง
อันนี้ อันนี้กรอบ
อืม แต่บอกว่า มันหวานมันมาก
ไปแล้วเม็ดหนึ่ง กำลังเม็ดสองตาม สามร้อยเก้าเก้า
อืม
เม็ดเล็กด้วยนี่
อยู่นี่ อร่อยมากเจ๊หวานมันแบบ อืมกำลังคอกับเพื่อนนะ บอกเลยว่าหวานมันมาก ขนมครกรส ขน
ใจทะลักมาก
ขนมครกรสมาก อืม กรอบนอกนุ่มในเวอร์เอาเคี้ยวหะเคี้ยวให้ดูหน่อยเคี้ยวให้ดูหน่อย อืม เอา
แล้ว
หน่อยอ้ำหน่อยอ้ำเอาเลิศนะ อืมมันเลิศมากจริงๆเออเม็ดเม็ดเล็กมากเลยเนาะ
เม็ดไม่มีเลย เม็ดเล็กมาก
เออเม็ดเล็กมากนะคะ ยายพลอยมาอ้ำให้ดูหน่อยสิ มาอ้ำให้ดูหน่อย อ้ำหน่อย อืมกัดหน่อย
เม็ดบางมากอ่ะ
อืม
นี่นะคะเม็ด
อืม
อย่าเพิ่งทิ้งสิหล่อนจะได้รู้ว่ากินไปกี่เม็ด
อืมใช่
จริงเหรอ
เอามากองไว้ก่อนอย่าเพิ่งกองเดี๋ยวเรานับเม็ดกัน เลิศอ้ำ เลิศมากค่ะ อืม ฉ่ำมาก ฉ่ำมากยายพลอย โอ้แต่อันนี้มีขมนิดนึงนะติดขมนิดนึงนะ แต่ว่าเมื่อกี้ลูกแรกที่กินอ่ะไม่ขมมันฉะมันมันมันหวานมาก มันมันรสมากเลยอ่ะ
เม็ดหาไม่เจอเม็ดเล็ก
เออดูดิเม็ดเล็กมาก
กรอบนอกนุ่มในจริง
ไหนโชว์เม็ดหน่อยโชว์เม็ดหน่อย อือหืออือหือ ถาดใหม่มาแล้วนะคะถาดใหม่แล้วอันนี้เม็ดเที่ยวแหละดูนางกินไปนะ
เม็ดที่ห้า
เม็ดที่ห้าแล้วนะคะอัมอัม อือหือฉ่ำมงมาก กัดยังหาเม็ดไม่เจอเลยอ่ะ อะไรนะ บอกว่า ฉันไม่กินแหละไม่อยาก
ไม่อยาก
เพราะว่าวันนั้นกินไปหลายเม็ดแล้ว รู้สึกว่าเลี่ยน วันนี้ค่ะ ตอนนี้คือปาไปถาดที่แปดแล้วค่ะ
ลูกเนื้ออร่อย
โอ้ เห็นไหม เลิศอยู่
ต้องดูตูดแหลมๆอย่าไปเอาตูดปั้น แหลมอร่อย
อ่า เขาเรียกอะไรวะ ทุเรียน
ข้าวเหนียวมูน
ข้าวเหนียวมูนนะคะ มีลูกชุบด้วย กินก่อนเป็นยังไงก็เลือกที่เนื้อมัน เนื้อมันเหลืองๆนะ เหลืองแบบเหลืองฉ่ำๆอ่ะ มันจะหวาน มันจะมันไง เนี่ยมันมีกะทิด้วย เอาราดไปเลยนะคะ อุ้ยฉ่ำมาก ยายเบียร์ลองสักคำไหม ยายพลอยสักคำไหม สักครึ่งหนึ่งก็ได้อะ ไม่ต้องแกะเม็ดด้วย อ่ะ เลิศ ราดน้ำกะทิด้วย มันมีลูกชุบด้วย
สู้เจนกได้ไหม
มีลูกชุบด้วยอ่ะ อืม ลูกชุบดีอยู่ ลูกชุบดีอยู่ อืม
หล่อนเลือกแข่งเกินสิ
ดีมาก ดีมาก
เผาไฟไหมคะ
สู้ สู้ เอาภูเขาไฟ เอาไหม
เผาไฟ
สักเม็ดไหม
อันนี้อันนี้
อร่อย
นี่นี่
เอาป๋อ อันนี้คืออะไรนะคะ
ภูเขาไฟค่ะ
อ๋อ ภูเขาไฟ อ่ะ เลือกมาเม็ดหนึ่งก็พอชิม หลังจากที่กินไปสี่เม็ดนะคะ ไม่ไหวแล้ว ต้องกินมังคุดต่อนะคะ อย่ามานับเม็ดของยายเบียร์ ยายพลอย ยายพลอยได้กี่เม็ดอ่ะ ยายพลอยได้กี่เม็ดแล้ว ยายพลอยกี่เม็ด นู่นน่ะกี่เม็ดแล้ว ยายพลอยกินไปสิบเม็ดแล้วค่ะ ยายเบียร์กินไปสิบสองเม็ดค่ะ อุ้ยทำไมมันแข็งจังเลยอะ แข็งมากแม่ เขาบอกว่านะคะ มังคุดเนี่ย ให้กินหลังกินทุเรียน เพราะว่ามังคุดมันมีฤทธิ์เย็นนะคะ มันก็จะไปดับความร้อนของทุเรียนนะคะ
หยิบมาแค่ภูเดียว
ก็เดี๋ยวเขามาลงใหม่แล้วค่อยไปดูเอาใหม่สิ
อืม แล้วก็มีลิ้นจี่ด้วย ลิ้นจี่เรากินเพื่อความตัดเลี่ยน มีสละด้วยนะ เปรี้ยวๆอย่างเงี้ย มันก็จะตัดเลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย ลิ้นจี่ก็เช่นกันนะคะ นี่ขนาดแบบกินตอนเช้ากินแค่ข้าวต้มนะ ยังรู้สึกว่ากินทุเรียนไปสี่เม็ดคืออิ่มมาก คืออิ่มมากจริงๆอ่ะ เมื่อเช้ากินแค่ข้าวต้มแค่นั้นเอง ลิ้นจี่ก็จะตัดเลี่ยนเปรี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ย อืม เบาหวานไม่ขึ้นตามไม่กลับบ้านวันนี้ <laughs> ต้องไปหาหมอนะวันนี้ออกกำลังกายมาทั้งอาทิตย์คือจบข่าวนะ
หวานดันใจ เบาหวานความดันแล้วก็หัวใจ
เออ เลิศค่ะ
จ้า
ค่ะ เอาแค่ติดครกได้ เด็กน้อยกิน <chuckles> เด็กน้อยกิน
กินส้มตำค่ะ
ด่า จะด่าหัวไปอยู่ น้ำตาลแบบนี้เป็นเม็ดไม่อร่อยอ่ะ
กลิ่นปลาร้า
ตักก่อนตักก่อน
ปลาร้าอยากให้ได้กลิ่นปลาร้า
อืม
เค็มอ่ะ
อืม อันนี้ไปกี่เม็ดเนี่ย
ไม่ไม่ของพี่เขายังไม่ได้ทำ
อ๋อ ยัง อ่ะ มาสรุปดีกว่า อันนี้ก็เหลือเวลาอีก สี่นาทีนะคะ เรามาดูว่าโต๊ะเรานะคะ กินอะไรไปบ้างนะคะ นี่ของดิฉันนะ ของยายเบียร์ อ่ะ มาดูดีกว่า ฉันนะสรุปนะ มีได้ทุเรียนสี่เม็ดนะคะ พร้อมมังคุดนะคะ แล้วก็กินลิ้นจี่ไปนิดนึง อันนั้นก็คือของนางเบียร์แล้วค่ะ มีส้มตำด้วย แล้วก็มีผลไม้หมดไปเข่งหนึ่ง อันนี้ดูทุเรียนนะคะ หมดไปกี่เม็ดเนี่ย สิบเม็ด
สิบสองเม็ด <chuckles>
สิบสองเม็ดนะจ๊ะ อาทิปากรวมไหมคะ
หมดแล้วนี่ไง
หมดแล้วทั้งหมด สิบสอง เม็ดนะ ของชั้นสี่ ของยายพลอยกี่เม็ด
ห้าเม็ด
เมาส์ตอนแหลห้าเม็ดอยู่ในถังขยะค่ะ ที่อยู่บนโต๊ะนั่นคืออีกสิบเม็ด รวมๆแล้วนะ รวมๆแล้วเรากินไปทั้งหมด สิบ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด อ่า สองคน สามคน กินไปทั้งหมด สามสิบ เม็ดโดยประมาณนะคะ โดยประมาณคุ้มไหมไม่รู้
คุ้มไหม
คุ้มไหมคะ คุ้มไหม
ลูกหนึ่งก็มีประมาณสัก เต็มที่หกเม็ด
อ๋อ หกเม็ดพอเธอ
อุ้ยแปดเม็ดนั่นใหญ่มากเลยนะ
ต้องเป็นลูกใหญ่ๆเนาะ
แล้วฉันสิบสองเม็ดเนี่ยนะ
อืม
ไหนยังไม่ถึงสองลูกเลย
เผ็ด สามสิบเม็ดทั้งหมด โอเค หมดเวลาแล้วนะคะ เราคิดว่า <laughs> คุ้มไม่คุ้มดูกันเอาเองนะคะ ว่าคุ้มหรือเปล่านะคะ วันนี้นะคะ คนละสามเก้าเก้านะที่เซียนะคะ เซียรังสิตเนาะ โอเค ไปแล้วหมดเวลาแล้วเหลืออีกสองนาทีเท่านั้นนะคะ ก็จะหมดเวลาแล้วนะคะ ใครก็มาใครจะมากินก็มาได้นะคะ ที่เซียรังสิตนะคะ ลานโปรโมชั่นชั้นสองเนาะของชาลินีฟรุตนั่นนั่นเองเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้ววันนี้ไม่ไหวแล้ว รู้สึกว่า รู้สึกว่าแบบ ตาลายอ่ะ รู้สึกว่าน้ำตาลในเส้นเลือดเยอะมากแล้วตอนนี้นะคะ ทั้งๆที่ฉันกินไปสี่เม็ดเองนะคะ แต่เด็กยายพลอยกับยายเบียร์จัดเต็มมาก โอเคไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน